ครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่อง ป้าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นช่อง YouTube ทั้งสองช่องนะครับ ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้าป๊าสตอรี่แล้วก็ช่องป้าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็มา แฟนห่วงให้ขบวนรถครับ ก็รับชมครับขบวน 985 ครับ ก็ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวน 985 ครับ ก็เป็นบรรยากาศ การเข้าเวรที่สถานีนะครับ ก็เป็นขบวน 985 ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องป้าป๊าพยอมมาแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ